สวัสดีครับผมอ๊อฟ ปองศักดิ์นะครับ
ก็ขึ้นชื่อว่าความรัก ความรักในชีวิตจริงไม่มีอะไรแน่นอน ใจมันอ่อนแอแพ้ความรักเพิ่งรู้ว่ารักในชีวิตจริง
เพลงเรื่องจริงยิ่งกว่านิยายเนี่ยนะครับก็ได้มีโอกาสทำงานกับพี่หมูมูซูซึ่งก็เป็นคนแต่งเพลงของตายด้วยครับแล้วก็ได้มีโอกาสทำเรื่องจริงยิ่งกว่านิยายด้วยกัน
ใจมันอ่อนแอแพ้ความรักเพิ่งรู้ว่ารักในชีวิตจริงมันยิ่งกว่าในนิยาย
คิดว่ามันเป็นเพลงที่เพราะมากๆจนพอเราร้องเพลงในนี้ในห้องอัดเสร็จ ก็อีกไม่นานครับก็มีเรื่องราวเกิดขึ้นมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเพลงนี้มันเหมือนมันถูกขีดมาให้เป็นเพลงของเรา
ก็ขึ้นชื่อว่าความรัก ความรักที่แท้จริงไม่มีอะไรแน่นอน ใจมันอ่อนแอแพ้ความรัก ความรักที่แท้จริงมันยิ่งกว่าในนิยาย
ก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไรครับก็เลยร้องออกมาทุกๆครั้งเวลาหลายๆคนเห็นอะไรเงี้ยครับเวลาเราร้องเราก็จะแบบเราก็จะอินใส่อารมณ์เต็มที่เพราะว่าอาจจะเป็นด้วยเรื่องราวที่ผ่านมาด้วยที่มันเคยเกิดขึ้นกับออฟอะไรเงี้ยครับ
ก็ขึ้นชื่อว่าความรัก ความรักในชีวิตจริงไม่มีอะไรแน่นอน ใจมันอ่อนแอแพ้ความรักเพิ่งรู้ว่ารักในชีวิต